ผมไม่เคยคิดเลยว่า ผู้หญิงที่ผมแต่งงานด้วยจะหัวเราะ ในขณะที่เธอทิ้งผมไว้กลางรัฐอื่นตามลำพัง และคืนนั้น ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่มันคือการทรยศ ผมเชื่อใจภรรยาของผม และคุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เพราะความเชื่อใจนั่นแหละ ที่ทำให้ทุกอย่างหลังจากนั้นเจ็บปวดขึ้นหลายเท่า ผมกับลิซ่าแต่งงานกันมาได้3 ปี ชีวิตคู่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ผมคิดว่าเรามั่นคง อย่างน้อยผมก็คิดแบบนั้น ช่วงหลังมานี้ลิซ่าสนิทกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งมากขึ้น ผู้หญิง3 คนที่มองการแต่งงานเป็นเรื่องตลก และมองสามีเป็นแค่ของประกอบฉาก ผมไม่ชอบอิทธิพลของพวกเธอ แต่ผมเลือกเงียบ ผมไม่อยากถูกมองว่าเป็นสามีขี้หึง จนกระทั่งลิซ่าชวนไปรถสิบข้ามรัฐในสุดสัปดาห์ ไปกันเถอะแค่ฉันกับคุณแล้วก็เพื่อนๆ เธอยิ้มแล้วพูดว่าจะได้ผ่อนคลายบ้าง ผมเพิกเฉยต่อความรู้สึกแปลกๆในอก ตอนแรกทุกอย่างดูดี เพลงดังเสียงหัวเราะไม่ขาดสาย บรรยากาศเหมือนทริปในฝัน แต่ไม่นาน ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน มุกตลกเริ่มหันมาที่ผม เธอเงียบจังนะ เพื่อนคนหนึ่งพูดพร้อมหัวเราะ หรือปกติเขาน่าเบื่อแบบนี้อยู่แล้ว ผมหันไปมองลิซ่า หวังว่าเธอจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เธอกลับหัวเราะไปกับพวกเขา ผมบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง ผมทำแบบนั้นเสมอ จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน พวกเราจอดที่ปั๊มน้ำมันกลางทาง ที่ที่ไฟกระพริบ และความเงียบทำให้รู้สึกอึดอัด ช่วยไปซื้อขนมหน่อยได้ไหม ลิซ่าพูดด้วยน้ำเสียงหวาน ผมลงจากรถ ประตูปิดลงพร้อมเสียง ปึงที่ฟังดูว่างเปล่าอย่างประหลาด ในร้านผมเลือกขนมเครื่องดื่ม ผมหยิบช็อกโกแลตที่ลิซ่าชอบเป็นพิเศษ ผมยังยิ้มอยู่ คิดว่าผมคงคิดมากเกินไปจริงๆ แต่เมื่อผมเดินออกมาข้างนอก รถหายไปแล้ว ไม่มีไฟหน้า ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงหัวเราะ มีแค่ความเงียบ ตอนแรกผมหัวเราะ ตลกดีนะ ผมพูดกับตัวเอง 5 นาทีผ่านไป 10 นาที 30 นาที ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แบตเหลือขีดสุดท้าย แล้วข้อความหนึ่งก็เด้งขึ้นมา จากลิซ่า ใจเย็นๆใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุขแค่ล้อเล่นเองหาทางกลับมานะ ก่อนที่ผมจะตอบกลับได้ โทรศัพท์ก็ดับลง ผมยืนอยู่ตรงนั้น มองถนนมืดมืด หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ตอนนั้นเอง ความกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามา ผมติดอยู่ต่างรัฐ กลางดึก ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีทางกลับบ้าน และผู้หญิงที่ผมรัก คิดว่ามันตลก คืนนั้น ความเงียบดังยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องใดๆ ผมยืนอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน ไฟนีออนเหนือหัวกระพริบไม่หยุด ลมเย็นพัดผ่านร่างกาย แต่ความหนาวที่แท้จริงอยู่ในใจ ผมพยายามเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง หวังว่ามันจะติดขึ้นมา แม้เพียงวินาทีเดียว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบตหมดสนิท ผมเดินกลับเข้าไปในร้าน พนักงานชายวัยกลางคนเงยหน้ามอง สายตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัย คุณโอเคไหม เขาถาม ผมลังเลก่อนจะตอบออกไปตามความจริง ภรรยาผมทิ้งผมไว้ที่นี่ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถอนหายใจเบาๆ เหมือนคนที่เคยเห็นเรื่องแบบนี้มาก่อน เขาให้ผมนั่งพัก ให้ดื่มน้ำ และอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ร้าน แต่โชคร้ายผมจำเบอร์ใครไม่ได้เลย ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มเข้าใจ ว่าการพึ่งพาใครสักคนมากเกินไป มันอันตรายแค่ไหน ร้านปิดตอน 2:00 ผมไม่มีที่ไป ผมนั่งอยู่หน้าปั๊ม มองถนนที่รถผ่านนานๆครั้ง ทุกคันที่แล่นผ่านทำให้ผมหัวใจเต้นแรง หวังว่ามันจะเป็นรถของลิซ่า แต่มันไม่เคยใช่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความกลัวเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความอับอาย และสุดท้ายกลายเป็นความเจ็บปวด ผมนั่งอยู่ตรงนั้น คิดถึงช่วงเวลาที่ผมยอมทุกอย่าง ยอมให้เธอพูดจาดูถูก ยอมให้เพื่อนของเธอล้อเลียน เพียงเพราะผมไม่อยากมีปัญหา บางที นี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอไม่เห็นค่าผม แต่มันเป็นครั้งแรกที่เธอทิ้งผมไว้จริงๆ ใกล้รุ่ง อุณหภูมิลดต่ำลงอีก ผมนอนบนม้านั่งโลหะ ตัวสั่น และแทบไม่ได้นอนเลย เช้าวันนั้น ผมเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งจอด คนขับลงมาเห็นสภาพผม และถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาได้ฟังเรื่องทั้งหมด เขานิ่งไปนาน ก่อนจะยื่นโทรศัพท์มาให้ โทรหาใครก็ได้ที่คุณไว้ใจ เขาพูด มือผมสั่น แต่ผมนึกถึงคนหนึ่ง พี่ชายของผม เมื่อปลายสายรับ ผมพูดออกไปเพียงประโยคเดียว เสียงแทบแตก พี่ผมติดอยู่ต่างรัฐ เขาไม่ถามอะไรต่อ เขาแค่บอกว่า อยู่นิ่งๆเดี๋ยวพี่ไป6 ชั่วโมงต่อมา ผมเห็นรถพี่ชายจอดตรงหน้า ตอนนั้นเอง ที่ผมรู้สึกปลอดภัยเป็นครั้งแรก ระหว่างทางกลับบ้าน ผมไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจมีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อผมกลับถึงบ้าน เสียงหัวเราะดังมาจากห้องนั่งเล่น ลิซ่าและเพื่อนๆของเธอกำลังดูวิดีโอในโทรศัพท์ หัวเราะไม่หยุด ในที่สุดก็มาสักที หนึ่งในนั้นพูด นายทำหน้าเหมือนโลกแตกเลยนะ ลิซ่ามองมาที่ผม ยิ้ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่แกล้งเล่นเองทำจริงจังไปได้ ผมมองผู้หญิงตรงหน้า และในวินาทีนั้นเอง ผมรู้แล้วว่า คืนที่เลวร้ายที่สุด อาจยังไม่จบลง กระเป๋าเดินทางวางอยู่บนเตียง มือผมนิ่ง แต่ใจไม่เคยสั่นเท่านี้มาก่อน ลิซ่ายืนพิงประตู สีหน้าสับสนปนรำคาญ นี่คุณทำอะไรนะเธอถาม น้ำเสียงเหมือนผมเป็นฝ่ายทำผิด ผมไม่ตอบ ผมพับเสื้อผ้าอย่างช้าๆ ทุกการพับเหมือนการพับความอดทนของผมลงทีละชั้น เฮนี่มันเวอร์ไปแล้วนะ เธอหัวเราะเบาๆ ก็แค่เรื่องล้อเล่นเอง ผมหยุดมือ เงยหน้ามองเธอ ล้อเล่น ผมถามเสียงเรียบ คุณทิ้งผมไว้ต่างรัฐตอนกลางคืน โดยไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเงิน เธอถอนหายใจ กลอกตา เหมือนผมกำลังน่ารำคาญ คุณก็โตแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่หาทางกลับเองล่ะ ประโยคนั้น เหมือนมีดที่ปักตรงกลางอก ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะผมเพิ่งเข้าใจว่า ในสายตาเธอ ผมไม่ใช่สามี แต่เป็นตัวตลก ผมหยิบกระเป๋าขึ้นมา เดินผ่านเธอออกไป เธอเรียกชื่อผม แต่ไม่ใช่ด้วยความห่วงใย เป็นน้ำเสียงของคนที่กำลังเสียการควบคุม คุณจะไปไหน คุณอายเพื่อนฉันนะ ผมหยุดกึก หันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย คุณอายเพื่อนคุณ แต่คุณไม่อายที่ทิ้งสามีตัวเองไว้กลางทางเหรอ เธอเงียบ ผมเดินออกจากบ้าน โดยไม่หันกลับมาอีก ผมไปอยู่กับพี่ชาย บ้านหลังเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความเงียบที่ปลอดภัย คืนแรกในรอบหลายปี ผมนอนหลับได้จริงๆ วันต่อมา โทรศัพท์ผมเต็มไปด้วยข้อความ จากลิซ่า จากเพื่อนของเธอ จากคนที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้น ในคืนที่ผมต้องเอาชีวิตรอด คุณทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ แค่แกล้งกันเองในหมู่เพื่อน ผู้ชายอะไรใจบาง ไม่มีข้อความไหน ที่มีคำว่าขอโทษ นั่นคือวันที่ผมตัดสินใจ หยุดอธิบายตัวเอง ผมนัดทนาย เล่าเรื่องทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ เขานิ่ง แล้วพูดประโยคหนึ่ง ที่ผมจะไม่มีวันลืม นี่ไม่ใช่เรื่องตลก นี่คือการทอดทิ้ง และเป็นการทำร้ายทางจิตใจ คืนนั้น ลิซ่ามาที่บ้านพี่ชาย เธอร้องไห้ ขอโทษ บอกว่าเพื่อนยุ บอกว่าเธอไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ผมฟังเธอพูด เหมือนฟังเสียงจากที่ไกลมาก ผมถามเธอแค่คำถามเดียว ถ้าคืนนั้น ผมเกิดเป็นอะไรขึ้นมา คุณจะยังเรียกมันว่าเรื่องล้อเล่นอยู่ไหม เธอร้องไห้หนักขึ้น แต่ไม่ตอบ ตอนนั้นเอง ผมรู้แล้วว่า ความรักที่ต้องขัดขืนศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ใช่ความรัก ซองเอกสารวางอยู่ตรงหน้า มือของลิซ่าสั่น ดวงตาเธอมองมันเหมือนของแปลกหน้า คุณจริงจังเหรอ เธอพูดเสียงเบา ไม่ใช่เสียงของคนมั่นใจอีกต่อไป ผมพยักหน้า ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม ผมจริงจังตั้งแต่คืนที่คุณทิ้งผมไว้แล้ว เธอร้องไห้ บอกว่าเธอขอโทษ บอกว่าเธอไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ บอกว่าเธอแค่ต้องการเอาใจเพื่อน ประโยคสุดท้ายนั่นเอง ที่ทำให้ผมตัดสินใจแน่วแน่ คนที่ยอมทำร้ายคนรัก เพื่อให้คนอื่นหัวเราะ ไม่ใช่คนที่ควรเดินไปด้วยกันทั้งชีวิต กระบวนการหย่าไม่ได้ง่าย เพื่อนของเธอพยายามโทรมา ส่งข้อความมา บางคนข่มขู่ บางคนเยาะเย้ย แต่ผมไม่ตอบใครทั้งนั้น ครั้งแรกในชีวิต ผมเลือกตัวเอง หลายเดือนผ่านไป ผมย้ายงาน ย้ายที่อยู่ เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ผมเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง เริ่มรู้จักคำว่าความสงบ จนวันหนึ่ง ผมเจอลิซ่าอีกครั้ง โดยบังเอิญ เธอดูเปลี่ยนไป ไม่มั่นใจ ไม่มีเพื่อนกลุ่มเดิมอยู่ข้างๆ เธอมองผม เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ผมเป็นฝ่ายพูดก่อน หวังว่าคุณจะไม่ทำแบบนั้นกับใครอีก เธอก้มหน้า น้ำตาคลอ พยักหน้าเบาๆ ผมเดินจากมา โดยไม่หันกลับไป เพราะบางบทในชีวิตไม่จำเป็นต้องอ่านซ้ำ